มาชมสวนกับเพื่อนๆ มาเห็นต้นกระถินค่ะหมากกระถินจ้ะเพื่อนๆ ดกดกจ้ะ หมากกระถิน ถ้าฝักแก่นี่เพื่อนจะแกะเม็ดเนาะ ไว้กินกับขนมจีนเนาะ เอาจ้ะดกจ้ะเพื่อนๆ ยายก็ ปล่อยไว้ถ้าใครอยากกิน ก็มาเก็บเอาเด้อเพื่อนๆเด้อ ฝักแก่นี่เขาเก็บ แกะ เอ่อ ใส่ขนมจีนอร่อยเด้ นอกจ้ะ ดกมากเลยเพื่อนๆ อยู่ในสวนยายนี่แหละ ยายก็ไม่ได้ตัดทิ้งหรอก เพราะว่า เนาะใครมาใครไปก็มาขอ เก็บกินได้เยอะแยะ ปากบ่อยายเนี่ย ปากบ่อที่เลี้ยงปลาเนี่ยบ่อเลี้ยงปลายายเนี่ยเห็นไหม มีต้นกระถินขึ้น หมากติดหมากดกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ยังไม่แก่ ถ้าฝักแก่แล้วก็มาเลยเด้อ เอ่อ แกะเม็ดแล้วกินกับขนมจีนอร่อยดี นี่จ้ะ ยายก็ปลูก พืชหลายอย่างด้วยอยู่ปากบ่อนี่ก็เยอะ อันนี้ต้นม่อนไข่ นี่ค่ะ นี่ต้นม่อนไข่ ม่อนไข่ ค่ะ นี่ก็ต้นม่อนไข่บ้านยายเอิ้นต้น ต้นท้อเนาะลูกท้อเนาะนี่จ้ะปีหน้าน่าจะได้กินนะคะเพื่อนๆนี่มีหลายต้นอยู่ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ตรงแถวบ่อหน้าบ้านนะคะ นี่ ต้นม่อนไข่หรือต้นท้อนะคะ ลูกท้อ ผู้ใดเคยกินลูกท้อบอนี่จ้ะ นี่ค่ะ มานี่ก็ สาเกยายเพิ่งปลูก นี่ก็มาต้นสตอนะคะเพื่อนๆนี่ต้นสตอ ปีนี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่ต้นสตอ สตอ พันข้าว สตอข้าวสตอด้านนะคะ พันธุ์ของเขา นี่ต้นสตอ ปลูกสองสามต้นนี้ก็ได้เยอะอยู่จ้ะ นี่จ้ะต้นสตอนะคะ เพื่อน นี่ค่ะ ยายพามาชมสวนหน้าบ้าน อันนี้อยู่หน้าบ้าน นี่ค่ะ มีปะมีปลูกสตอไว้เยอะอยู่ นะคะ พ่อซัมนี่จ้า พามาชม สวนว่ายายปลูกอะไรบ้างนะคะ นี่ต้นสตอ